สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของประวิตร วงษ์สุวรรณครับท่านสาเหตุก็คือนะเนี่ยได้ไปลงพื้นที่ที่ใดที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นอดีตสสฟาร์มไก่นั้นซึ่งก็คือจังหวัดราชบุรีแล้วเป็นอย่างไรจ้าก็รู้สึกว่าได้ทำการลาครม.เมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมเพื่อไปพบกับกำนันคนหนึ่งแต่กำนันที่ว่านั้นไม่ใช่สุเทพแต่อย่างใดนะเนี่ยรู้สึกว่าจะมีการบัฟหรือเปล่านะเนี่ยเฮ้ยอย่าไปพรรคนู้นนะอย่าไปพรรคนี้นะให้อยู่กับพลังประชารัฐต่อนั้นก็อาจจะเป็นได้นะครับท่านผู้ชมก็นับว่าเป็นการปาดหน้าเค้กกันเลยทีเดียวแล้วก็ประวิตรยังลั่นนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดสมมติอยากจะให้ผมเป็นนายกแล้วมันยังไง ก็เลือกมาเยอะๆอะไรประมาณนี้แล้วถ้าเกิดไม่อยากให้เป็นนายกล่ะจะทำยังไงเฮ้ยควรจะกลับบ้านไปเลี้ยงหลานได้แล้วหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยประวิตรไว้เฮ้ยตัดหน้าตู่ไม่หยุดยั้งแล้วครับท่านโดยดอดตัดหน้าประยุทธ์นั้นเนี่ยลาครม.กล่อมบ้านใหญ่ราชบุรีแล้วก็ย้ำนโยบายทำได้จริงนะครับนโยบายอะไรนโยบายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าเรียกอีกในหนึ่งนั้นคือบัตรคนจนเป็น700 บาทอะไรประมาณนี้มันไม่รู้ว่าจะเชื่อถือได้อีกหรือไม่นะครับท่านผู้ชมถามเพราะอะไรจ้าเพราะรอบก่อนนะเนี่ยรู้สึกว่าค่าแรง425 บาทนี้หายไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนประยุทธ์นั้นฟังอยู่อย่ายิ้มเว้ยเฮ้ยตอนนี้ยังไม่รู้ตัวนะครับท่านหรือว่าจะรู้ตัวแล้วก็ไม่อาจแน่ใจแต่ว่าสัญญาณมาแล้วเว้ยเฮ้ยว่าตอนนี้นั้นประวิตรตีฉากชิ่งจากประยุทธ์อย่างเป็นทางการเอเชียนเกมแล้วนะที่แน่ๆตอนนี้โอ้ขอแสดงความยินดีกับพรรคเพื่อไทยด้วยโอ้โหอะไรวะเนี่ยเปิดผ่านมาเจอพอดีโดยทิ้งพรรคเพื่อไทยแล้วเว้ยเฮ้ยเก่งการุณแถลงเปิดใจเย็นนี้อะไรประมาณนี้คาดซบกับสุดารัตน์โอ้ขอแสดงความยินดีกับพรรคเพื่อไทยอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมถามเรื่องอะไรจ้าเรื่องที่ว่าเก่งการุณอะไรนี้ออกไปจากพรรคได้สักทีนะครับท่านผู้ชมถามทำไมไม่รู้เหมือนกันครับท่านไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมสำหรับไอ้เก่งนี้ก็ไม่รู้ว่าจะแหลงพือโดยทิ้งพรรคเพื่อไทยเว้ยเฮ้ยไปได้ไปดีนะเนี่ยอยากจะให้มันออกไปตั้งนานแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมเก่งเพิ่งมาออกตอนนี้โดยการลุนเว้ยเฮ้ยสุดช้ำเนี่ยล่อนจดหมายลาเพื่อไทยรักสองอดีตนายกโว้ยมึงไปซ้ายเวนไม่ใช่ใช่ใช่แต่รักประชาชนมากกว่าแต่ที่ใช่ใช่เมื่อกี้นี้มันเป็นคำพูดที่มันออกมาจากความคิดผมนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้ว่ามีการแถลงไม่ใช่แถลงต่างๆนานาโดยมีประชากรจำนวนมากเนี่ยดอนเมืองมาร่วมให้กำลังใจนะครับท่านผู้ชมบอกว่าอยู่กับพรรคมา25 ปีอะไรโอ้โหก็อย่าไปเที่ยวอ่านเลยแล้วก็ยังมีการตีกินนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไม่แน่ใจมีการยังบอกว่ายังรักในอดีต2นายกนะซึ่งก็คือทักษิณแล้วก็ยิ่งลักษณ์อะไรประมาณนี้แต่ว่าไปเข้ากับสุดารัตน์นะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นเช่นนั้นฉะนั้นจงระวังไว้ให้อย่างดิบดีนะครับท่านผู้ชมเผื่อจะมีการแอบอ้างพรรคพี่พรรคน้องนั้นไม่มีอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเฮ้ยแล้วก็พรรคเพื่อไทยต้องตอบให้ได้ด้วยนะเนี่ยถามตอบปมอะไรปมที่ว่าจังหวัดระยองนี้จะส่งคนจาก อะไรวะพรรคเก่าของไทยภักดีซึ่งเป็นเลขาธิการนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ออกมามีบทบาทอย่างมากกันเลยทีเดียวกับไอ้วรงค์นี้แล้วมันเป็นอย่างไรมันมาลงเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมจะลงสสกันเลยทีเดียวรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนี้จังหวัดระยองเพราะว่าไม้ระยองนั้นออกมาโวยวายก็โดนทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมถามใครจ้าเพื่อไทยใช่หรือไม่อาจจะใช่ด้วยแล้วก็ผมก็โดนทัวร์ลงเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมใน Facebook นั้นเนี่ยบางคนก็บอกเฮ้ยแต่ว่าส่วนน้อยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยบอกแบบนี้ไม่สนับสนุนเพื่อไทยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะเลิกฟังเลิกติดตามอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดเอาไอ้คนของวรงค์มานี้ก็อาจจะมีปัญหาคาราคาซังได้ครับท่านไม่ทราบว่าจะทิ้งคราบสลิ่มเพื่อมาซบเพื่อไทยหวังจะได้เป็นสสอีกหรือไม่นั้นก็น่าจะใช่สาเหตุคืออยู่กับวรงค์แล้วอนาคตไม่ค่อยจะรุ่งหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมอีลุงตุงนางวุ่นวายไปหมดเลยตอนนี้ส่วนหลังจากพลเอกประวิตรครับท่านตัดหน้าไอ้ตู่เนี่ยไปราชบุรีบัฟสสหรือว่ากำนันสักอย่างเนี่ยอย่าเพิ่งไปจากพรรคนะแล้วเป็นอย่างไรจ้า มาแล้วจ้าอีเอฟาร์มไก่เอ้ยไม่ใช่โอ้ยตายแล้วปรินาไก่สคบเอ้ยไม่ใครไก่แล้ววะอ๋อไม่ใช่ไก่ศพไก่คุบนะครับท่านผู้ชมโดยป้อมว่าไงวะเนี่ยปรินาวิเคราะห์ตึงๆพลังประชารัฐจะได้สสราชบุรีแค่คนเดียวอะไรประมาณนี้โดยเอครับท่านวิเคราะห์อะไรของมันว่าเนี่ยพลังประชารัฐจะได้สสราชบุรีแค่คนเดียวจาก5ที่นั่งแง้มบางคนก็อาจจะไม่ได้อยู่กับพรรคเดิมต่ออะไรประมาณนี้เพราะมีการออกมาเสนอหน้านะครับท่านผู้ชมจากปรินาผู้โดนตัดสิทธิ์ไปแล้วแล้วตอนนี้นั้นควงพี่ชายของตัวเองนั้นไปสมัครเข้าภูมิใจไทยเป็นไปที่เรียบร้อยเฮ้ยแบบนี้เราต้องเชียร์ภูมิใจไทยแท้แล้วนะเนี่ยเอ๋อย่าจำผิดจำถูกนะเว้ยเฮ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็ยังฟันธงอีกเรื่องหนึ่งเว้ยเฮ้ยเลือกตั้งราชบุรีเนี่ยจะได้ชนะแค่เขตเดียวสำหรับพลังประชารัฐแล้วก็มีการฟ้องจะมีคนที่ร่วมโต๊ะกับประวิตรเนี่ยจะชิ่งหนีไปนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะชิ่งหนีไปไหนครับท่านก็เป็นตำนานจากเจ้าแม่ฟาร์มไก่นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้พรรคของนายสุเทพเทือกสุบรรณนะเนี่ยรู้สึกว่าจะไหลออกไปหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือไม่นั้นก็น่าจะใช่โดยตอนนี้ลูกของอเนกเหล่าธรรมทัศน์ลูกก็รู้สึกว่าจะยกครัวไปเลยไม่ใช่ว่าโจรมายกครัวนะครับท่านแต่รู้สึกว่าจะยกครัวไปรวมไทยสร้างชาติอะไรประมาณนี้ซึ่งเป็นพรรคหนุนตู่ซึ่งมีไอโบ้เสกสกลถามเป็นอะไรเป็นปูชนียบุคคลนะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดไม่มีโบอีสานนี้แล้วใครจะเป็นคนในนั้นล่ะถามเป็นคนอะไรเป็นคน ตั้งพรรคนะครับท่านผู้ชมเพื่อให้ประยุทธ์มาอะไรประมาณนี้ก็ต้องขอบคุณไอโบ้ด้วยนะเว้ยเฮ้ยสำหรับนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคแล้วตอนนี้น้องหนูเป็นอะไรบอกไม่รู้เหมือนกันภาพหน้าจอข้างหลังมีปัญหาแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านหากท่านใดสนใจปลาเกล็ดขาวอบกรอบนั้นก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมฟันไม่หลุดอาจจะหยุดไม่ได้สาเหตุคืออร่อยเกินไปควบคู่ขนานมากับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใหญ่เต็มเบ้งเต็มเม็ดกันเลยทีเดียวไม่มีสับไก่กาหลอกห่อไหลนะครับท่านผู้ชมลูกหยีกวนลูกหยีฉาบเม็ดลูกพุนอินทผลัมมีทุกอย่างยกเว้นของที่ไม่มีปลาหมึกบดมีหมดนะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบ่งบรรจุ3อย่างนี้ 500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางไม่มีนะครับท่านผู้ชมส่วนเสื้อโนสลิมตัวนี้นั้นก็ตัวละ400 บาทก็กราบขอบพระคุณอย่างล้ำเหลือมาหน้าที่นี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยวันนี้ทำไมคนมันก็หายไปอีกแล้วก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านก็ต้องติดตามสถานการณ์เรื่อยๆส่วนตอนนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหไม่น่าจะมาเจอได้นับถือหัวใจก้องปิยะครับท่านอะไรกันวะเนี่ยไม่ทอดทิ้งเหมาห่อหมกม้าอรนภากลางตลาดจนเกลี้ยง อ๋อกลางตลาดแล้วก็ไม่ใช่ว่าเหมาหมดแล้วจนไม่ใช่นะแต่ว่าไอ้จนที่ว่านี่คือเหมาจนหมดจนเกลี้ยงอะไรประมาณนี้ ก็ไม่รู้ว่าเลื่อนผ่านมาเจอได้อย่างไรก็แสดงความยินดีกับม้าอรนภาด้วยนะเนี่ยหลังจากที่ปีที่ผ่านมานี้เจอมรสุมทัวร์ลงไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชม เป็นดาวรุ่งแล้วก็ไปพุ่งสู่อะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่านั้นก็ไม่น่าจะใช่นะเนี่ยพวกม้าอรนภานั้นเป็นฮันเตอร์ยุคตกค้างนะครับท่านผู้ชมดังมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างโดนแบนนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ดาราสลิ่มลอดช่องบางคนรวมถึงสลิ่มผู้รักชาติด้วยนะเนี่ยได้ออกมาบอกว่าเนี่ยเฮ้ยช่วยปลดแบนได้ไหมถามแบนใครวะซุปไก่สกัดแล้วไม่ใช่นะบอกไม่ใช่วอนปลดแบนท็อปเมียวอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ม้าอรนภาเนี่ยอยากจะเห็นหวนคืนจอทีวีหวนคืนวงการบันเทิงอะไรทำนองนี้ก็ต้องติดตามสถานการณ์นะครับท่านผู้ชมว่าจะได้ออกลงโผล่หัวกระบาลอีกหรือไม่แต่ทว่าทัวร์ก็ยังลงยับไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ออกข่าวไปแล้วนี้ประชาชนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ดูแล้วถามไม่ดูเขาเหรอ ผมบอกไม่ใช่บอกว่าไม่ดูไอ้พวกนั้นแล้วแล้วมาดูอะไรมาดู YouTube แทนนะครับท่านผู้ชมพวกประยุทธ์นั้นบอกให้หัดเข้า YouTube กันด้วยอะไรประมาณนี้เฮ้ยแต่ว่าปกติเขาเรียก YouTube นะประยุทธ์อาจจะเรียก YouTube Premium หรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจก็เรื่อยๆไม่หยุดไม่ยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านว่ามันจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับท่านผู้ชมเหลิงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวถามใครนายเสรีวงษ์มณฑามันก็โผล่มาในจอทีวีไม่ใช่โอ้ยเมื่อกี้ไปสับสนกับจอทีวีมันมาโผล่ในจออีกแล้วบอกต่างคนต่างไปก็ดีแล้วสาเหตุที่น้องต้องตีจากเพราะพี่นี้รักลูกน้องที่สภ.มากกว่าอะไรประมาณนี้ โดยนายเสรีออกมาพูดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมประชาชนทั้งหลายนี่ก็ได้ตั้งคำถามบอกว่าเสรีแก่แล้วนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วถามว่าพูดถึงใครเนี่ยสาเหตุคือนายเสรีเว้ยเฮ้ยชี้สาเหตุน้องตีจากเพราะพี่รักเนี่ยลูกน้องมากกว่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมรักลูกน้องสภ.อะไรมากกว่าอะไรประมาณนี้โดยน้องอยากจะไปต่ออะไรประมาณนี้แล้วก็พี่อยากจะไปต่อเพื่ออะไรตอนนั้นก็บอกว่าน้องขับเครื่องบินแค่มานั่งอะไรตอนนี้แล้วทำไมตอนนี้ถึงลุกขึ้นมาขับเองอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมก็แนะนำพลเอกประวิตรด้วยเฮ้ยเนี่ยเสรีมาหลอกมาพูดถึงพลเอกประวิตรแบบนี้นะเนี่ยผมยอมไม่ได้ ใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่ต้องยอมได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจบไม่สวยแบบชอนบรณะฮิรันนี่กูชิบหายอีกครับท่าน เรื่องราวก็อีลุงตุงดังใหญ่โตไม่หยุดยั้งส่วนตอนนี้วรงค์ก็ออกมาอวยตู่เว้ยเฮ้ยถามมีเรื่องอะไรโดยวรงค์ครับท่านผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการเลือกตั้งอย่างไรให้ชนะที่มันยากๆเย็นๆนั้นโทรไปถามปรึกษามันได้เว้ยเฮ้ยโผล่อวยตู่เนี่ยแล้วก็อวยป้อมด้วยเป็นผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะคิดถึงชาติเป็นหลักหลักเลนหรือเปล่าวะไม่แน่ใจแล้วก็คุยโม้คุยโต โวไทยภักดีเนี่ยอาจจะล้มยักษ์ได้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่ามันไปดูหนังเรื่องแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือว่าการ์ตูนหรือว่าไปอ่านนิทานอีสปมามากเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยโดยจะล้มยักษ์นี่มึงจะล้มใครวะหาวะลงไม่ได้มีเขียนบอกนะครับท่านผู้ชมโดยคิดถึงชาติเป็นหลักประกาศชัดไม่สังฆกรรมพรรคล้มล้างสถาบันพรรคโกงอะไรประมาณนี้แล้วก็เตือนพรรคที่บอกว่าจะแลนสไลด์อย่าดูถูกสลิ่มไม่ใช่อย่าดูถูกประชาชนแล้วก็คุยโตคุยโวอวดหรือเปล่าไม่มีเขียนนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าคุยโตไอ้ไทยภักดีอะไรเนี่ยอาจจะล้มยักษ์ได้นะครับท่านโดยถ้าเกิดล้มได้นี้ก็เอาไอ้นั้นมาเลยนะครับท่านผู้ชมถามเอาอะไรจ้าเอาอะไรก็ได้มาให้ผมนะครับท่านผู้ชมท่านมีอะไรครับข้องใจระบายออกมาได้เลยว่าสาเหตุอะไรสาเหตุก็เพราะว่ามันจะล้มยักษ์แล้วนะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเฮ้ยระวังนะเนี่ยจะล้มยักษ์ระวังโดนยักษ์ไอ้นั้นกัดแล้วมึงจะเป็นเรื่องได้ครับท่านส่วนตอนนี้สถานการณ์ของเฮ้ยคนรักเก่าของวรงค์นะครับท่านผู้ชมซึ่งก็คือนายสุเทพเทือกสุบรรณนั้นหลังจากตอมตมไม่หยุดยั้งนะเนี่ยจะไปรวมไทยสร้างชาติอะไรประมาณนี้ก็เจอลูกเลี้ยงสกัดนะครับท่านผู้ชมเอกนัฏพร้อมพันธ์อะไรประมาณนี้บอกเฮ้ยเทือกเฮ้ยสบายดีนะมึงใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่มันเป็นพ่อเลี้ยงพ่อลูกกันนะครับท่านบอกเฮ้ยเถือกอย่าเพิ่งมาไปใกล้ๆลบบานลบบานสาเหตุคืออะไรบอกว่าสาเหตุก็คือว่าเคยประกาศว่าจะเลิกเล่นการเมืองแล้วสำหรับนายสุเทพนี้แล้วเป็นอย่างไรแล้วก็ ตามคืออะไรร้องไห้นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่เพลงของเท่งเถิดเทิงแต่ว่าเป็นร้องไห้กลับมาเล่นการเมืองอะไรประมาณนี้ก็โดนฉะประมาณว่าตบัดสัตว์อะไรทำนองนี้ผมก็อยากจะให้สองพ่อลูกเนี่ยปองดองกันไว้นะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้ไหลรวมมาอย่างไม่หยุดยั้งแล้วเว้ยเฮ้ยโดยเหล่า รวมไม่ใช่เหล่าธรรมทัศน์ครับท่านหรือว่าตระกูลของนายอเนกเนี่ยผู้เป็นรัฐมนตรีที่บอกว่าอยากจะไปดวงจันทร์นะครับท่านผู้ชมไม่รู้จันทร์ที่ว่านี้จันทร์อะไรสักอย่างหรือว่าจันทร์โอชานั้นก็ไม่อาจแน่ใจบอกจะทำยานอวกาศอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันจะส่งไปขายยางหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองเนี่ยจ่อยกครัวครับท่านซบรวมไทยสร้างชาติสร้างเถิดอะไรนี้ส่วนไอ้เทือกล่ะเป็นยังไงลังเลสลายพลังประชารัฐไม่ใช่โอ้ยกูไปผิดพรรคแล้วครับท่านส่วนไอ้เทือกเนี่ยลังเลจะสลายพรรครวมพลังอะไรประมาณนี้แต่ว่าไม่ได้มีการถามว่าหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านเฮ้ยแล้วแบบนี้คนที่บริจาคให้พรรคสุเทพจะทำอย่างไรเหรอเนี่ยเฮ้ยกระสอบปุ๋ยนั้นหายไปไหนใช่ไหมวะอ๋อไม่มีอุ้ยตายแล้วบ้านผมไม่มีกระสอบปุ๋ยนะครับท่านผู้ชมมีแต่ถุงดำแต่ว่าไม่ใช่แบบไอ้โจ้ถุงดำนะครับท่านผู้ชมผมจะไปเดินก็ไม่ได้ถามทำไมเดี๋ยวชาวบ้านจะเรียกว่าขอทานอะไรประมาณนี้แล้วมันจะไม่ดีครับท่านเราก็ต้องรักษาภาพพจน์ไว้นะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นอย่างไรโดยย้อนอดีตชาติสักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านเมื่อวันที่5ธันวาคมปี65ที่ผ่านมาไม่กี่เดือนนี้ไม่ใช่เดือนที่แล้วนะครับท่านผู้ชมของปีที่แล้วนี้รวมไทยสร้างชาติขวางไอ้เทพสุดตัวนะครับท่านผู้ชม ขวางเทพเทือกสุดตัว วันเอี่ยวพรรคแล้วก็วันเครดิตติดลบยันเอกนัฏลูกเลี้ยงเนี่ยเป็นตัวหลักในการดูดคนเข้าพรรคอะไรทำนองนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมถามเรียบร้อยเรื่องอะไรไอ้เทือกเป็นคนเรียบร้อยใช่หรือไม่บอกไม่ใช่ว่าเป็นการลอยแพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากออกมาเดินชั่วนาตาปีแม่มึงเอ้ยมีการบอกนะเนี่ยไม่อยากจะออกมาเดินเป่านกหวีดอะไรทำนองนี้ไอ้เราก็ทำโพลออกไปเว้ยเฮ้ยประชาชนบอกว่าอยากจะให้ออกมาเดินอีกสาเหตุคือทำไมอยากจะรู้ว่าจะมีใครเดินตามบ้างนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าคนที่เดินตามสุเทพแต่ละคนนั้นสสน้ำดีเอ้ไม่ใช่โอ้ยประชากรน้ำดีทั้งนั้นเลยทั้งดาราสลิ่มลอดช่องนะครับท่านผู้ชมต่างๆนานาวุ่นวายวกวนไปหมดเลยกูก็ไม่รู้ว่าจะแหลงผือครับท่านข้ามผ่านมันไปก่อนส่วนตอนนี้รังสิมันต์โรมฉะรัฐบาลเนี่ยอาชีพหลักคือหาเลี้ยงอาชีพรองคือเอ้ไม่ใช่อาชีพหลักคือหาเสียงโอ้ยกูไปหาเลี้ยงแล้วอาชีพรองคือดูดสสอาชีพเสริม กินหญ้าไอ้ไม่ใช่โอ้ยอันนั้นพรรควรงค์เขาจะชูนโยบายหญ้าเนเปียนะครับท่านอาชีพเสริมบริหารประเทศอะไรทำนองนี้ก็เป็นการโดนฉายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมอาชีพรองดูดสสอาชีพหลักหาเสียงอาชีพเสริมบริหารประเทศแนะใช้เวลาที่เหลือบริหารงานให้ดีไม่ใช่สัญญาอะไรแล้วทำไม่ได้ยืนยันจะซักฟอกครั้งสุดท้ายให้เหมือนเส้นด้ายที่คายคมนะครับท่านผู้ชมถามทำไมวันนี้วลีหนูคายคมจังคมคายอย่างนี้ไม่รู้เหมือนกันครับท่านมันพูดสดนะครับท่านผู้ชมมันก็เลยพูดออกไปแบบนี้ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยถามขอประทานอภัยเรื่องอะไรอาจจะมีการขัดเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นนายไพบูลย์ผู้น้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้าได้สร้างพรรคขึ้นมาแล้วก็ได้เป็นสสปัดเศษได้คะแนนไม่กี่หมื่นนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายไม่น้อมนำแล้วเว้ยเฮ้ยมาน้อมนำประวิตรแทนวันนี้มีเรื่องอะไรเดือดเว้ยเฮ้ยไพบูลย์ฟาดกับรังสิมันต์โรมนั้นเนี่ยหลังจากประกาศไม่จับมือกับประวิตรแน่นอนกันเลยทีเดียวเฮ้ยใครเชื่อนโยบายของประวิตรนี่ก็ไอ้นั้นแล้วนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วไอ้นี้เป็นอย่างไรโดยนายไพบูลย์ผู้น้อมนำคำสอนใช่เฮ้ยไพบูลย์ขออภัยมึงไว้ด้วยเว้ยเฮ้ยยังไม่ได้โอนค่าขูดหินปูนไปให้เลยถามทำไมไม่โอนไม่มีจะกินแล้วนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ฟาดกับรังสิมันต์โรมประกาศไม่จับมือประวิตรเนี่ยขู่ยื่นยุบพรรคแน่ถ้าไปยุ่งกับมาตราแก้การแก้112อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการถามนะเนี่ยถามกับนักข่าวถามว่ารังสิมันต์โรมเป็นใครนักข่าวก็ตอบนักข่าวตอบว่าเป็นสสพรรคก้าวไกลอะไรประมาณนี้ แล้วก็ไพบูลย์ก็บอกว่าแม่แค่คนเพียงคนเดียวนะเนี่ยเฮ้ยเราก็อยากจะไอ้นั้นนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดผมเป็นนักข่าวนี้รังสิมันต์โรมเป็นใครรังสิมันต์โรมเป็นสสที่มีคนเลือกตั้งเข้ามานะไม่ได้เป็นสสปฏิเสธอะไรแบบนี้ด้วยนะครับประมาณนี้แล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากนั้นจ้าสงสัยมันอาจจะไม่ให้สัมภาษณ์อีกเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับไพบูลย์ผู้น้อมนำนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรดีบอกยังไม่อยากจะขยับเขยื้อนแบบตอนยุบพรรคทสชนะครับท่านผู้ชมหรือว่ารวมไทยสร้างชาติเอ้ยเดี๋ยวพรรคอะไรสักอย่างนึงแล้วอ่ะที่โดนยุบพรรคไปนั้น ไทยรักษาชาติโอ้ยทำไมมันชอบลืมกระทันหันวะเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับท่านผู้ชมส่วนเรื่องนี้จะข้ามไม่ใช่จะผ่านไปไม่ได้เลยกันเลยทีเดียวครับท่านโดยเหยื่อคดี112เนี่ยเผยคลิปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แก๊งตู่ตอนนี้ก็ไม่รู้4รู้8แล้วครับท่านตอนนี้รู้สึกว่าลงเดินสายไม่ใช่สายที่มาช้านะเนี่ยแต่เดินสายให้ผลักดันมาตรา112เนี่ยให้รุนแรงขึ้นอะไรประมาณนี้เราต้องติดตามสถานการณ์อีกทีโดยเป็นที่น่าสะเทือนใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้เห็นคลิปของ ตะวันหรือว่าใบปอแล้วว่าเนี่ยได้ออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมจากเพจของหรือว่า Facebook ของตะวันตัวตุลานนท์ซึ่งได้มีการไปถอนประกันนั่นเนี่ยหลังจากที่เก็ตโมกหลวงกับอีกคนนึงนะครับท่านผู้ชมจำไม่ได้แล้วอีกคนนึงคือใครแล้วนั้นเนี่ย ติดอยู่ในหัวครับท่านแต่รู้สึกว่าหลังจากที่ได้ไปทำการยื่นของถอนประกันระหว่างเรื่องของแบมกับตะวันหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมนับว่าใจเด็ดอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยผู้ใหญ่บางคนยังไม่กล้าเลยเรื่องถอนประกันถามใครผู้ใหญ่บางคนไม่กล้าโอ้ยก็เยอะแยะนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าตัวผมเองนั้นถ้าเป็นแบบนี้นั้นจะกล้าหรือเปล่านั้นผมยังไม่รู้เลยนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอโอ้แสดงความยินดีไม่ใช่ขอชื่นชมในความ เนื้อมีใจสู้อย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมขอเป็นกำลังใจให้น้องๆมาณที่นี้ครับท่านขออภัยด้วยเมื่อกี้พูดผิดจึงไม่ได้ล้อเล่นครับท่านส่วนไม้ระยองก็รับไม่ได้นะเนี่ยเพื่อไทยส่งอดีตเลขาธิการของไอ้พรรควรงค์เนี่ยไทยภักดีลงสส โวยจะแลนสไลด์ทำไม ไม่เลือกคนให้ดีกว่านี้อะไรประมาณนี้ก็อย่าเพิ่งมาทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมโดยพรรคเพื่อไทยอาจจะต้องระวังเล็กน้อยถึงปานกลางเนี่ยแฟนคลับสอไม่ปลื้มหลังเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครมีชื่อสสพวกสลิมโผล่ร่วมเต็มไปหมดเลยนะครับท่านหวังเกาะฐานเสียงเข้าสภาแต่อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะกองเชียร์อาจจะไอ้นั้นได้นะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่เป็นผลดีกับพรรคนะเนี่ยโดยไอ้ที่ระยองเนี่ยหาคนอื่นที่มันดีกว่านี้มาน่าจะมีนะครับท่านผู้ชมหรือไม่ก็เอาไม้พานุพงศ์ลงไปเลยก็อาจจะดีกว่าหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆประวิตรได้ออกมาบัฟประยุทธ์อย่างเป็นทางการในเช่นเกมแล้วก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมจุดจบจุดอวสานสองคนนี้นั้นมาน่าจะอีกไม่นานแล้วครับท่านอีกคนหนึ่งก็เดินตะตุ่งตวงนะครับท่านผู้ชมอีกคนหนึ่งก็ ท่าอะไรวะท่าหอยทากนะครับท่านผู้ชมหรือว่าอีกในหนึ่งคือท่าเดินเต้นนกเอี้ยงหากอยากสั่งซื้อสินค้า Nut View add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้จึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม